สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นการเฉลยใบงานนะคะ วิชาภาษาอังกฤษนะคะออกอากาศวันที่ 1 มิถุนายนในหัวข้อเรื่อง Tell me more บอกเกี่ยวกับลักษณะของเรามากขึ้นกว่านี้ หรือบอกลักษณะของเราว่ารายละเอียดหรือคุณลักษณะจากรูปลักษณ์ของเราที่มองเห็นเป็นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นในบทนี้จะเรียนอะไร สิ่งที่เรียนเนื้อหาก็คือคำ adjective ค่ะ คุณครูขอทบทวนนิดนึงนะคะว่า adjective คืออะไรคำคุณศัพท์นี้เป็นคำใช้คำขยายคำนามค่ะ เพราะฉะนั้นคำนามมีทั้งคน สัตว์ สิ่งของหรือสถานที่นะคะเราใช้อย่างไรคำ adjective มีหลายแบบคำแบบที่ 1 เป็นคำ adjective บอกขนาดค่ะ เช่น big ใหญ่ บอกจำนวนค่ะ เช่น one two three อันนี้ three มีจำนวน 3จำนวน บอกสีค่ะ blue เช่นสีฟ้า หรือบอกลักษณะดี แย่ สวยหล่อ เช่น good อันนี้ดีนะคะ ทีนี้ทำอย่างไรเวลาเราใช้ความเคยชินของคนไทยก็คือ เราพูดแล้วก็แปลตามภาษาไทย เช่นวัวตัวนี้ภาษาอังกฤษเรียก cow เห็นไหมคะ cow ตัวเดียวไม่ใส่ s cow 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 อ่ะทีนี้มาดูเราใส่อะไร เราบอกว่าวัวตัวใหญ่ คนไทยก็จะพูดว่าวัวภาษาไทย แล้วก็ตัวใหญ่ภาษาไทย พอเขียนภาษาอังกฤษหรือพูด นักเรียนก็จะพูดว่า cow big ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการวางตำแหน่งของ adjective จะผิดที่ไป ในลักษณะที่ถูกต้องเราจะนำมันมาไว้อยู่ข้างหน้าคำนามเสมอ เราเรียกมันว่าการขยายคำนาม ตัวอะไรก็ตามที่อยู่หน้าคำนามเราเรียกว่าตัวที่ทำหน้าที่เป็น adjective หรือขยายคำนามจำไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาแปลเราจะเรียกมันทันทีว่าเป็นกลุ่มคำและแปลจากด้านหลังมาด้านหน้า เป็นวัวตัวใหญ่ ตามลูกศรนะคะวัวตัวใหญ่ เห็นยังคะ ในกรณีเดียวตัดไป เช่น ขณะนี้มีวัวอยู่หลาย ๆ ตัว ภาษาอังกฤษ cow เราจะใส่ s เป็น cows cows เห็นไหมวัวหลาย ๆ ตัว วัวกี่ตัว วัว 3 ตัว บอกจำนวนค่ะ คุณศัพท์บอกจำนวนได้ เราก็จะทำเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่า cow three นะคะ แต่เป็น three cows three cows วัว 3 ตัว เห็นยังคะ แปลจากข้างหลังมาข้างหน้าเป็นกลุ่มคำก็จะได้ว่าวัว 3 ตัว เห็นยังคะ และอย่าลืมที่สำคัญต้องใส่ s หลังตัววัวที่เป็นคำนามนั้น เพราะมันมีมากกว่า 1 ตัว ต่อไปค่ะ บอกลักษณะสี blue สีฟ้า วัวตัวนี้สีฟ้าเราก็จะได้คำว่า blue cow blue cow คือวัวสีฟ้า และสุดท้ายลักษณะเช่นเดียวกันคือการบอกลักษณะรูปลักษณ์ดีไม่ดีของมัน เช่นตัวนี้เป็นวัวที่มีลักษณะดีมากเลย good cow good cow เราไม่พูดว่า cow good นะคะหรือเราก็พูดว่าเด็กดี good boy good girl อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่เจอมันคือการใช้ลักษณะของคำคุณศัพท์ในภาษาอังกฤษ กลับมาดูที่ใบงานของเราค่ะ ใบงานของเราให้อะไรมา นักเรียนจะเห็นได้ว่าเขาบอกให้นักเรียน tell me more โดยการใช้ adjective เหล่านี้ โดยการใช้คำว่า I have คุณครูใส่มาให้แล้ว เห็นไหมคะ ตัวอย่างเช่นหนู หนูมีอะไรใหญ่หู ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า ears มีสองข้างค่ะ ใส่ s ทีนี้มีกี่อะไรคะ ให้คำคุณศัพท์ว่าใหญ่ big มีกี่ข้าง 2 เราก็เรียงเลยค่ะว่า I have two big ear เราจะบอกจำนวนมาก่อนหน้าคำที่บอกขนาด เพราะฉะนั้นดูประโยคนะคะคำที่ให้เช่น big ใหญ่ long ยาว short สั้น small เล็ก เรามาดูนะคะจำนวนเช่น one two 1 2 และ eight อันนี้ให้ซ้ำๆกัน เพราะฉะนั้นครูไม่สนใจ กลับมาดูที่การใช้และวางตำแหน่งค่ะ ภาษาอังกฤษสำคัญคือการวางตำแหน่งให้ถูกต้อง มาดู I have เราเขียนไว้เลยค่ะ เพราะว่าประโยคเขาให้มาว่า I have คือหนูหรือแมว มันพูดแทนตัวเอง แต่จริงๆแล้วเราสามารถเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าเป็น it เป็น she ตามสภาพ เช่น สัตว์เราก็เรียก it ตัวเดียว แต่ผู้หญิงคนเดียวก็เรียก she แต่ทีนี้เขาพูดแทนตัวเองจึงใช้คำว่า I เจ้าแมวเหมียวมันเรียกแทนตัวเองว่า I have ฉันมี ฉันมีอะไร eyes ตา ฉันมีตาเป็นอย่างไรคะ big หยิบมาเลยค่ะ ฉันมีดวงตาที่เป็นไงคะ ใหญ่ ตาใหญ่ ตาใหญ่เห็นไหมคะ เอา big มาไว้ข้างหน้า eye ใหญ่แล้วมีกี่ตาคะ มีสองตา เราจึงใส่ว่า I have two big eye เห็นไหมคะจำนวนมาก่อนนะคะ I have two big eye เห็นยังคะ เวลาเราใช้การอ่านคำว่า two big eye จะเป็นกลุ่มคำ เราก็จะแปลจากข้างหลังมาข้างหน้า เช่น นี้นะคะ ดูตามลูกศรนะคะ เห็นไหมคะ เวลาเราอ่านก็จะอ่านเป็น ตาใหญ่สองข้าง เห็นไหมคะ ฉันมีตาใหญ่สองข้าง การแปลแปลตามตัวตามหน้าที่ แต่กลุ่มคำต้องกลับจากข้างหลังมาข้างหน้า อันนี้คือข้อสังเกตนะคะ มาดูคำที่สองค่ะ I have neck คอ ฉันมีคอเท่าไหร่คะ คอเป็นไง long เขาให้คำว่า long เอา long มาก่อนเลยค่ะ ฉันมีคอยาว long neck long neck มีกี่คอคะ one I have one long neck ฉันมีคอยาวหนึ่งคอ เช่นเดียวกันค่ะ มันก็จะทำหน้าที่แปล นะ หรือให้ความหมายจากหลังมาหน้า เพราะมันเป็นกลุ่มคำ ก็จะได้ว่า คอยาวๆหนึ่งคอ นี่คือกลุ่มคำนะคะแปลในกลุ่มคำอ่านประโยคเต็มประโยคก็ได้ว่า ฉันมีคอยาวเพียงหนึ่งคอ เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ ให้คำว่า leg แปลว่าขา มีขากี่ขาคะและมีขาเป็นไง ขายาวค่ะ ใช้คำว่า long เหมือนกันนะคะ เพราะเขากำหนดมาให้ long leg ขายาว ขายาวกี่ขาคะ eight eight ฉันมีขายาวๆอยู่ 8 ขา ดูนะคะจะเป็นมุมมี 8 ขา 8 ขาใส่จำนวนไปตามที่มีจริง เราก็จะได้คำว่าอะไรคะ แปลกลุ่มคำค่ะ จากกลุ่มคำนี้มันเขียนว่า legs ขา long ยาว eight 8 ขายาวๆ 8 ขา เห็นยังคะ อย่าลืมนะคะ leg leg ใส่ s ด้วย I have eight long legs ฉันมีขายาวอยู่ 8 ขา ต่อไปค่ะ เด็กผู้หญิงมีอะไร arms แขน มีแขนกี่แขน มีแขนสองแขน แขนเป็นยังไง ให้คำว่า short มา เอา short มาวางค่ะ ตามหน้าที่เลย short arm แขนสั้น ถ้าเราแปลอยู่แค่นี้เราก็ได้แขนสั้น คุณศัพท์วางได้หลาย ๆ ตัวนะคะ ข้างหน้าเห็นไหมคะ มีปริมาณก็ได้ มีขนาดก็ได้นะคะ นอกจากนี้ยังมีสี มีไซส์ต่างๆ มากมาย ใส่ได้หมดค่ะว่าการขยายคำนามใส่ได้มากกว่า 1คำค่ะ ทีนี้เป็นยังไงคะ มีกี่แขน มี 2 แขน I have two short arm. I have two short arm. ฉันมีแขนสั้นๆอยู่ 2 แขน เป็นเด็กค่ะ เด็กก็แขนสั้นหน่อยนะ เห็นไหมคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือกลุ่มคำที่ขยายคำนามนะคะเห็นยังคะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายแล้ว hands ให้คำว่า hand มา hand แปลว่ามือ มือเป็นยังไง มีมือเล็กๆนะคะให้คำว่า short มา small hand คือมือเล็กๆ มือเล็กๆกี่มือ two hands ให้คำว่าสองมา เห็นไหมคะ เราก็ใส่เลยว่า I have two small hands เวลาแปลเช่นเดิมค่ะ เราก็ทำการจับมันนะขยายความจากหลังมาหน้าเป็นแขนเล็กๆสองแขน เวลาแปลกลุ่มคำเสร็จแล้วก็เอามารวมกับประโยคหน้าคือฉันมีแขนเล็กๆสองแขน พอจะเข้าใจยังคะ วันนี้นะคะก็จะมีชุดแบบฝึกหัดแค่ตรงนี้ ส่วนด้านบนนี้นะคะ ไม่ต้องทำกิจกรรมบรรยายภาพ เพราะต้องมีบัตรคำชุดนะมาทำกิจกรรมกันในห้อง เพราะฉะนั้นตรงนี้อนุโลมไม่ต้องทำนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีแค่ตรงนี้ สวัสดีค่ะ